โอเคก็กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ ป๋าต๋อง Evo นะฮะ <coughs> จะมาสอนทำเอายอด subscriber YouTube ขึ้นหน้าจอ stream นะครับผม แบบนี้นะฮะ ทำยังไงไปดู
ป๋าต๋อง Evo ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้าสตรีม YouTube และ Facebook
โอเคนะครับผมขั้นแรกเราก็มาที่ Google นะครับผม แล้วก็ไปที่ช่องของฉันนะฮะ แล้วก็ไปที่ขวามือรูปโลโก้นะครับผม ไปที่ YouTube Studio นะครับผม YouTube Studio นะฮะหลังบ้านนะครับผม โอเคนะผม พอเข้ามาหลังบ้านเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็กดไปที่ดูดูตามเมาส์นะครับผม กดไปที่ ดูจำนวน ปัจจุบันนะครับผม กดไปเลย เสร็จปั๊บนะฮะ จะมีแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ โอเค คราวนี้เรากลับไปที่ obs แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวกดลบ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตลบนะครับผม อ่ะ แรกไม่มีขึ้นนะฮะ มีแต่โลโก้ เอาโลโก้มานะ โอเค ไม่มีขึ้นนะครับผม ให้เรากดไปที่บวกนะครับผม ก่อนจะบวกนะฮะ บวกซอสเนี่ย ให้เรากดที่ นี่ก่อนนะครับผม อันที่สี่นะฮะ ด้านซ้ายมือนับมานะ อันที่สี่ กดไปเสร็จแล้วบวกซอสนี่นะฮะ จะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะฮะ ตอนแรกจะไม่มี ตอนแรกจะไม่มีเลย ตอนแรกจะเป็นแบบนี้เลย ศูนย์ศูนย์อย่างนี้เลย โอเค ทำใหม่นะครับผม ตอนแรกจะไม่มีนะฮะ ให้กดคลิกซ้าย กด นี่นะผม Custom Browser นะฮะ เสร็จแล้วจะไม่มีนะผม ให้เรา เอาลิงก์ตรงนี้นะครับผม คลิกขวา ก๊อปหรือ Ctrl C ก็ได้นะครับผม Ctrl C เพื่อก๊อปนะครับผม sub ขอจำแป๊บนึง โอเค อันแรกทางซ้ายให้ใส่ name นะผม ทางนี้ให้ใส่ ยู อาร์ แอล นะผม ใส่ไปแล้วกด apply ตอนแรกจะไม่ขึ้นแบบนี้นะฮะ ให้กด login กันก่อนแล้วฮะ สำหรับบัญชี YouTube นะผม ให้กด login กันก่อน เสร็จแล้วจะมีอย่างนี้ขึ้นมา ให้เรากดกากบาทออกไปได้เลย นะครับผม ตรงนี้ขึ้นมาก็กดไม่ต้องโชว์ต่อนะฮะ กดโอเค apply เรากดกากบาทไปเลยนะฮะ คราวนี้เรามากดบวกซอสได้เลยนะฮะ ปักกิ้งเรา คลิกลิงก์มานะผม โอเค พิมพ์ใหม่นะครับผม S U B sub นะครับผม กดโอเค ลิงก์นี้ที่มีอยู่ให้ลบออกก่อนนะผม เสร็จแล้วก็วางลิงก์ใหม่ได้เลย โอเค กดโอเคไป เสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้มานะฮะ ให้เรามาที่ชี้ตรงนี้ก่อน กด Animate นะผม Animate นะฮะ ด้านล่างคีย์บอร์ดนะฮะ ตรงทางน่าจะซ้ายมาขวานะครับผม อันที่สาม โอเค กดค้างไว้นะฮะ ให้เป็นรูปนี้ก่อน กดค้างไว้ เสร็จแล้วก็ย่อขึ้นไป โอเค ทำเหมือนกันทั้งหมด สาม จุดนี้นะครับผม ตรงกลางข้างบน ดึงลงมา แบบนี้ โอเค แล้วก็ย่อลงมาเพื่อจะใส่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็ดึงลงมาด้านล่าง โดยการกดลูกศรนะครับผม ปลดล็อก ดึงลงมาเสร็จแล้วนะฮะ เอาไว้ข้างล่าง โลโก้ YouTube ให้มีโลโก้ YouTube ก็ได้แล้วแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับผม นำไปใช้กันได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ไงก็ฝากกด Subscribe Like Share กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์
See you again next time.
กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ